สวัสดีครับ ผมชื่อนาย Wutthinan ดาบพิมพ์ศรีนะครับ เป็นสมาชิกของกลุ่ม 4 วันนี้จะมานำเสนอเรื่องการออกแบบโปรแกรมการออกกำลังกายนะครับ โดยการออกแบบโปรแกรมการออกกำลังกายเป็นบทเรียนที่กล่าวถึงการทำหน้าที่ของผู้ฝึกสอนในส่วนบุคคลที่ต้องออกแบบโปรแกรมการฝึกให้กับลูกค้า โดยปราศจากการนำขั้นตอนการวิเคราะห์ผลการประเมินสุขภาพและเป้าหมาย การออกแบบโปรแกรมการฝึก การออกแบบโปรแกรมฝึกผู้เขียนได้สร้างองค์ประกอบในการออกแบบโปรแกรมการฝึกออกกำลังกาย ที่พัฒนามาจากการฝึกในนักกีฬาประกอบไปด้วย 4 ขั้นตอน คือ 1. การวิเคราะห์ผลจากการประเมินเป้าหมาย 2. การวางแผนการฝึก 3. หลักการฝึก 4. โปรแกรมการฝึก การวิเคราะห์ผลจากการประเมินเป้าหมาย ผลการประเมินคือ 1. ผลการประเมินจากการให้คำปรึกษา 2. การประเมินเกี่ยวกับการใช้พลังงานของร่างกาย 3. การประเมินทางด้านร่างกาย 4. การประเมินการเคลื่อนไหว 5. สรุปเมื่อทราบผล แนวคิดการวางแผนการฝึก กรมพลศึกษาได้กล่าวว่าการแบ่งช่วงเวลาการฝึกซ้อม หรือการวางแผนการฝึก เป็นสิ่งที่มีความสำคัญอย่างหนึ่งของการฝึกซ้อมและการวางแผน การแบ่งช่วงเวลาการฝึกซ้อม เป็นการแบ่งกระบวนการฝึกซ้อมของนักกีฬาออกเป็นช่วงๆ โดยในแต่ละช่วงจะมีจุดมุ่งหมายในการฝึกซ้อมที่เฉพาะเจาะจง ขึ้นอยู่กับการให้ความสำคัญและระยะเวลาของการฝึกซ้อม การวางแผนการฝึกอย่างเป็นระบบ สามารถจัดได้ 2 รูปแบบคือ แบบที่ 1 การจัดแบบเส้นตรง แบบที่ 2 การจัดแบบขึ้นๆลงๆ การออกแบบโปรแกรมการฝึก การวางแผนการฝึก NSCA ได้ให้คำนิยามองค์ประกอบของการวางแผนการฝึก โดยแต่ละช่วงจะมีจุดมุ่งหมายของการฝึกซ้อมที่เฉพาะเจาะจงขึ้นอยู่กับการให้ความสำคัญและระยะเวลาของการฝึกซ้อม ทั้งนี้เพื่อเตรียมให้ร่างกายนักกีฬาให้พร้อมสำหรับการฝึกซ้อมที่หนักขึ้นในช่วงต่อไป จนกระทั่งนักกีฬาก้าวขึ้นไปถึงขีดความสามารถสูงสุดในช่วงการแข่งขันที่สำคัญ สำหรับการแบ่งช่วงเวลาการฝึกซ้อมจะแบ่งช่วงเวลาการฝึกซ้อม จากรอบการฝึกซ้อมที่ใหญ่ที่สุดลงไปถึงรอบการฝึกซ้อมเล็กที่สุดได้ดังต่อไปนี้ คือ 1. แบบการฝึกรายปี 2. แบบการฝึกซ้อมรายเดือน 3. แบบการฝึกซ้อมรายสัปดาห์ และ 4. การฝึกซ้อมรายวัน ตัวแปรที่ต้องพิจารณา 1. ปริมาณการฝึก 2. เซต 3. จำนวนครั้งในการฝึก 4. ความหนักในการฝึก 5. เปอร์เซ็นต์ความเข้มข้นหรือความหนักในการฝึก 6. การพักระหว่างเซต 7. ความบ่อยในการฝึกต่อสัปดาห์ 8. ระยะเวลาการฝึก โดยลำดับแรกจะเริ่มจากทราบเป้าหมายและระยะเวลาในการต้องการเห็นผลของผู้ออกกำลังกายก่อน ซึ่งขั้นตอนนี้เปรียบได้กับการวางแผนการฝึกซ้อมรายปีนักกีฬา ลำดับที่2ครับ เป็นการแบ่งการฝึกเป็นช่วงเวลาการฝึกซ้อม การฝึกแต่ละช่วงเวลาขึ้นอยู่กับเป้าหมายโดยใช้หลักการฝึกมาจับ ขั้นตอนนี้เปรียบได้กับการวางแผนการฝึกซ้อมรายเดือน ลำดับสุดท้ายเป็นการแบ่งการฝึกภายใต้หลักการฝึกช่วงนั้น โปรแกรมจะมีความคล้ายกันแต่จะมีรายละเอียดความหนักปริมาณการฝึกที่แตกต่างกัน ขึ้นอยู่กับเป้าหมายในการออกกำลังกาย ขั้นตอนนี้เปรียบได้กับการวางแผนการฝึกซ้อมรายสัปดาห์ในนักกีฬา 2. การนำไปประยุกต์ ตัวอย่าง วิกรมมีเป้าหมายในการออกกำลังกายเพื่อลดน้ำหนักโดยปราศจากการวิเคราะห์ข้อมูลผมพบว่าไม่มีประวัติการบาดเจ็บหรือข้อห้ามในการออกกำลังกายนะครับ โดยวิธีการออกกำลังกายของวิกรมจะอยู่ในรูปภาพเลยครับ 3. แนวคิดหลักการฝึก การฝึกหมายถึงการดำเนินการปฏิบัติอย่างเป็นระบบโดยมีจุดมุ่งหมายเพื่อพัฒนาเสริมสร้างหรือปรับปรุงแก้ไขการปฏิบัติเทคนิค ทักษะ สมรรถภาพทางกาย และความสามารถในแต่ละด้านของนักกีฬาเพื่อให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นโดยหลักการฝึกซ้อม นักกีฬาผู้ฝึกสอนส่วนบุคคลสามารถนำมาประยุกต์เป็นแนวทางที่ใช้ออกแบบโปรแกรมการฝึกในแต่ละช่วงเวลาได้อย่างมีประสิทธิภาพ โดยหลักการฝึกที่แนะนำมีดังนี้ 1. การฝึกแบบเฉพาะเจาะจง 2. การฝึกเกิน 3. หลักการฝึกความก้าวหน้า 4. หลักการฝึกย้อนกลับ 5. หลักการทางความแตกต่างระหว่างบุคคล หลักการฝึกแบบเฉพาะเจาะจง เป็นโปรแกรมแบบเฉพาะเจาะจงสำหรับสมรรถภาพทางกายทางด้านนั้น หรือจัดโปรแกรมการออกกำลังกายเฉพาะส่วนหรือเฉพาะอวัยวะที่ต้องการเสริมสร้างนั้นๆ หลักการฝึกเกิน เป็นการฝึกการออกกำลังกายที่เหนือกว่าระดับปกติ ซึ่งทำให้ร่างกายทำหน้าที่ได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น การฝึกเกินคือการฝึกที่ใช้น้ำหนักมากขึ้น ปริมาณมากขึ้นกว่าปกติที่เคยทำ หลักการฝึกความก้าวหน้า ในการออกกำลังกายหากต้องการพัฒนาไปสู่เป้าหมาย ต้องเพิ่มระดับความสามารถในการออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ ต้องเพิ่มด้วยระบบการฝึกเกิน โอเวอร์โหลด เป็นอย่างเป็นขั้นตอนทั้งในการเพิ่มความหนัก ความบ่อย ระยะเวลาจะเพิ่มขึ้นตามใจชอบไม่ได้ 4. หลักการฝึกย้อนกลับ หลักของการฝึกย้อนกลับคือ ฝึกเพื่อปรับสภาพร่างกายให้เข้ากับสู่สภาวะปกติ 5. หลักการทางความแตกต่างระหว่างบุคคล เนื่องจากแต่ละบุคคลจะมีรูปร่างลักษณะที่แตกต่างกันไป แนวคิดการฝึก ACE IFT Model ACE ได้มีแนวคิดรูปแบบลำดับขั้นในการฝึกเพื่อให้สามารถจัดโปรแกรมการออกกำลังกายให้กับลูกค้าได้อย่างเหมาะสม ตรงตามเป้าหมาย และปลอดภัยเรียกว่า ACE IFT Model American Council on Exercise Integrated Fitness Training Model โดยหากพิจารณาดีๆ ลำดับขั้นในการฝึก ACE IFT Model จะแนะนำการฝึกที่เริ่มด้วยการให้ความสำคัญกับพื้นฐานก่อน จนสูงขึ้นเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพสูงสุดในการฝึกแยกออกเป็น 2 ระบบ คือการฝึกความแข็งแรงกับการฝึกเพื่อพัฒนาระบบหายใจและไหลเวียนเลือด โดยแต่ละระบบก็จะแบ่งลำดับขั้นการฝึกเป็น 4 ขั้นตอนดังนี้ 1. Stability and Mobility Training เป็นการฝึกที่เกี่ยวกับความมั่นคงและเคลื่อนไหวก่อนที่จะพัฒนาไปสู่การฝึกความแข็งแรงขั้นต่างๆ เน้นไปที่การเคลื่อนไหวได้อย่างถูกต้อง ขั้นที่ 2 Movement Training คือการฝึกพัฒนาการเคลื่อนไหวต่างๆ ที่ใช้ในชีวิตประจำวันให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นและไม่เสี่ยงต่อการบาดเจ็บ ขั้นที่ 3 Load Training คือการฝึกเพื่อใช้น้ำหนักหรือแรงต้านเข้ามาเพิ่มในการฝึก ขั้นที่ 4 Performance Training ขั้นนี้จะเป็นการฝึกเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพ ส่วนใหญ่ใช้ฝึกนักกีฬาต่างๆ เป็นการฝึกที่เฉพาะเจาะจงสำหรับนักกีฬานั้นๆ การฝึกเพื่อพัฒนาระบบหายใจและไหลเวียนเลือด ขั้นที่ 1 Aerobic Based Training เหมาะกับการฝึกเริ่มต้นออกกำลังกาย เป็นการฝึกเพื่อพัฒนาระบบหายใจและไหลเวียนเลือดพื้นฐาน เน้นให้เกิดความทนทาน ขั้นที่ 2 Aerobic Efficiency Training เป็นขั้นที่เพิ่มประสิทธิภาพในการใช้พลังงานของระบบแอโรบิก ในวงเล็บประสิทธิภาพการใช้ออกซิเจนในการออกกำลังกาย ขั้นที่ 3 Anaerobic Endurance Training เป็นการฝึกที่ใช้พลังงานจากระบบแอนแอโรบิก ความหนักสูงใช้เวลาไม่มากเพื่อพัฒนาระดับพลังงานของนักกีฬา ฝึกให้เกิดจุดเริ่มล้านานที่สุด ขั้นที่ 4 Anaerobic Power Training สำหรับการฝึกนักกีฬาที่ต้องการพัฒนาพลังหรือความเร็วที่ใช้ในการแข่งกีฬา ข้อต่อไปนะครับ โปรแกรมการฝึก การออกกำลังกาย การกำหนดการออกกำลังกายนั้นจะถูกกำหนดโดยผู้เชี่ยวชาญการออกกำลังกาย โดยมีจุดประสงค์ที่เฉพาะเจาะจงสำหรับในแต่ละบุคคล ซึ่งในแผนการออกกำลังกายนั้น ต้องคำนึงถึงความต้องการและเป้าหมาย รวมถึงข้อจำกัดต่างๆ ของผู้ออกกำลังกายให้ได้ประโยชน์มากที่สุด และลดความเสี่ยงต่อภาวะแทรกซ้อนที่อาจทำให้เกิดได้จากการออกกำลังกาย องค์ประกอบ FITT จากข้อมูลของการกำหนดการออกกำลังกายนั้นควรระบุองค์ประกอบทั้งหมดให้ชัดเจนเพื่อให้ผู้รับการออกกำลังกายสามารถปฏิบัติตามได้และควรมีการติดตามผลได้ชัดเจน ซึ่งการที่กำหนดให้เหมาะสมสำหรับบุคคลควรพิจารณาจากประวัติสุขภาพ เป้าหมาย หรือวัตถุประสงค์ของแต่ละบุคคลมาประกอบกัน และใช้หลักการออกกำลังกายแบบ FITT มาช่วยในการกำหนดความบ่อยของการออกกำลังกาย ความหนักในการออกกำลังกาย เวลาในการออกกำลังกาย และเลือกชนิดของการออกกำลังกายให้เหมาะสม ตารางการองค์ประกอบของ FITT นะครับ องค์ประกอบตัว F Frequency ความบ่อยของการออกกำลังกาย โดยใน 1 สัปดาห์นั้นควรออกกำลังกายประมาณ 3-5 วันต่อสัปดาห์ ตัว I นะครับ Intensity ความหนักของการออกกำลังกาย คำอธิบายคือ ถ้าเป็นการฝึกความอดทนของระบบแอโรบิก ถ้าเป็นการออกกำลังกายเพื่อสุขภาพ อัตราการเต้นของหัวใจของผู้ออกกำลังกายควรอยู่ในอัตรา 60-80% ของอัตราการเต้นของหัวใจสูงสุด หรืออยู่ที่ 40-60% ของชีพจรสำรอง ถ้าเป็นการฝึกกล้ามเนื้อควรหาค่าความหนักจาก 1 RM I ครับ Intensity ความหนักของการออกกำลังกาย ถ้าเป็นการฝึกความอดทนของระบบแอโรบิก ถ้าเป็นการออกกำลังกายเพื่อสุขภาพ อัตราการเต้นของหัวใจของผู้ออกกำลังกายควรอยู่ใน 60-80% ของอัตราการเต้นของหัวใจสูงสุด หรืออยู่ที่ 40-60% ของชีพจรสำรอง ถ้าเป็นการฝึกกล้ามเนื้อควรหาค่าความหนักจากค่า 1RM หรือปริมาณการยกน้ำหนักของแต่ละกล้ามเนื้อมัดใดมัดหนึ่งได้เพียงครั้งเดียวและไม่สามารถยกได้อีก โดยจะออกแรง 100% T ย่อมาจาก Time เวลาของการออกกำลังกาย ในการออกกำลังกายแต่ละครั้งโดยทั่วไปควรใช้เวลาอย่างน้อย 20-60 นาทีต่อครั้ง T ตัวสุดท้ายนะครับ Type ชนิดของการออกกำลังกาย ชนิดของกิจกรรม เช่น วิ่ง เดิน ปั่นจักรยาน กระโดดเชือก ว่ายน้ำ แอโรบิก แดนซ์ ยกน้ำหนัก การออกแบบโปรแกรมการฝึกความแข็งแรงของกล้ามเนื้อ Strength Training แก่ลูกค้า โปรแกรมการฝึกแบบที่ 1 การฝึกความอดทนของกล้ามเนื้อ แบบที่ 2 การฝึกการเพิ่มขนาดของกล้ามเนื้อ แบบที่ 3 โปรแกรมการฝึกความแข็งแรงของกล้ามเนื้อ โปรแกรมที่ 4 การฝึกพลังกล้ามเนื้อ การแบ่งระดับ Classification ของผู้ออกกำลังกายตามประสบการณ์ในการฝึก โปรแกรมการฝึกของ NSCA จะแบ่งระดับของผู้ออกกำลังกายเป็น 3 ระดับตามประสบการณ์ในการฝึกได้แก่ ระดับผู้ที่มีการฝึกเริ่มต้น Beginner ระดับปานกลาง Intermediate ระดับสูง Advanced โดยระดับ Beginner นะครับ จะใช้ระยะเวลาประมาณ 0-6 เดือน 3 วันต่อสัปดาห์ จะออกกำลังกายในระดับความหนักต่ำถึงปานกลาง โดยจะใช้ระยะเวลา 2-3 วันต่อสัปดาห์ แบบที่2นะครับ ระดับปานกลาง Intermediate โดยจะใช้เวลาทั้งหมด 8-12 เดือน 3-4 วันต่อสัปดาห์ ระดับปานกลางหรือสูง 3 วันต่อสัปดาห์ โดยทุกส่วนของร่างกายในการฝึก 4 วันต่อสัปดาห์ แยกส่วนของการฝึกร่างกาย ระดับ Advanced นะครับ 1 ปี โดยจะฝึก 4 วันต่อสัปดาห์ เป็นระดับที่สูงถึงสูงมาก โดยจะใช้ระยะเวลา 4-6 วันต่อสัปดาห์ รูปแบบการสร้างโปรแกรมการฝึกเวย์น้ำหนัก โดยการฝึกนี้จะเป็นการฝึกความอดทนของกล้ามเนื้อนะครับ โดยระยะเวลาก็คือแบบง่ายปานกลางและยากจะอยู่ที่ 2-4 สัปดาห์ จำนวนเซตและท่าฝึก ระดับง่ายจะอยู่ที่ 1-3 ครั้ง 1-3 เซตต่อท่าฝึก โดยแบบปานกลางจะอยู่ที่ 3 เซตต่อท่าฝึก แบบยากจะอยู่ที่ 3 เซตต่อท่าฝึก จำนวนครั้งต่อเซตนะครับ แบบง่ายกับปานกลางจะอยู่ที่ 10-15 ครั้งต่อเซต และแบบยากจะอยู่ที่ 10-25 ครั้งต่อเซต การพักระหว่างเซตนะครับ โดยทั้ง 3 จะมีการพักอยู่ที่ 30 วินาทีครับ ความหนักเปอร์เซ็นต์ 1RM แบบง่ายอยู่ที่ 65% ปานกลางอยู่ที่ 70% และยากอยู่ที่ 75% ความสัมพันธ์ของปริมาณการฝึกกับความหนักของการฝึก โดยแบบ beginner อยู่ที่ความสัมพันธ์ของปริมาณการฝึก beginner คือปานกลาง ความหนักของการฝึกคือต่ำ และทั้งหมดก็ปานกลางกับต่ำเหมือนกันครับ ต่อมานะครับเป็นการฝึกเพื่อเพิ่มขนาดกล้ามเนื้อ ระยะเวลาของทั้งหมดคือ 2-4 สัปดาห์ จำนวนเซตต่อท่าฝึกคือ 1-3 เซตต่อท่าฝึกแบบง่ายนะครับ แบบปานกลางอยู่ที่ 3 เซตต่อท่าฝึก แบบยากอยู่ที่ 3 เซตต่อท่าฝึกเหมือนกันครับ โดยจำนวนครั้งต่อเซตแบบง่ายจะอยู่ที่ 8-12 ครั้ง แบบยากอยู่ที่6ถึง12แบบปานกลางอยู่ที่ 6-12 ครั้ง และแบบยากก็อยู่ที่ 6-12 ครั้งครับ การพักระหว่างเซตโดยแบบง่ายปานกลางและยากจะอยู่ที่ 30 วินาที ความหนักเปอร์เซ็นต์ 1RM แบบง่ายอยู่ที่ 67-80% แบบยากแบบปานกลางอยู่ที่ 67-85% และแบบยากอยู่ที่ 67-85% ความสัมพันธ์ของปริมาณการฝึกกับความหนักของการฝึก โดยทั้ง 3 จะอยู่ที่ความสัมพันธ์ของปริมาณการฝึกปานกลาง ความหนักของการฝึกก็คือปานกลางครับ ต่อมานะครับเป็นโปรแกรมการฝึกความแข็งแรงของกล้ามเนื้อ โดยระยะเวลาการฝึกของระดับง่ายปานกลางและยากจะอยู่ที่ 2-4 สัปดาห์ จำนวนเซตของท่าฝึกอยู่ที่ 1-3 เซตต่อท่าฝึกแบบง่ายนะครับ แบบปานกลางกับแบบยากอยู่ที่ 3 เซตต่อท่าฝึกจำนวนครั้งต่อเซตแบบง่ายอยู่ที่มากกว่า 6 ครับ ปานกลางก็มากกว่า 6 ยากก็มากกว่า 6 ครับ ความสัมพันธ์ระหว่าง เอ้ย ขออภัยครับ การพักระหว่างเซตแบบง่ายอยู่ที่ 2-5 นาที แบบปานกลางอยู่ที่ 2-5 นาที แบบยากก็อยู่ที่ 2-5 นาทีครับ ความหนักเปอร์เซ็นต์ 1RM แบบง่ายอยู่ที่ 70% ปานกลาง 80% แบบยากอยู่ที่ 85% ความสัมพันธ์ของปริมาณการฝึกกับความหนักของการฝึก โดยความสัมพันธ์ของปริมาณการฝึกแบบง่ายปานกลางยากอยู่ที่ต่ำครับ และความหนักของการฝึกแบบง่ายปานกลางกับยากอยู่ที่สูงครับ การฝึกแบบที่ 4 การฝึกเพิ่มพลังกล้ามเนื้อ ระยะเวลานะครับ แบบปานกลางกับแบบยากอยู่ที่ 2-4 สัปดาห์ จำนวนเซตต่อท่าฝึกแบบปานกลางอยู่ที่ 1-3 เซตต่อท่าฝึก แบบยากอยู่ที่ 3-6 เซตต่อท่าฝึก จำนวนครั้งต่อเซตแบบปานกลางอยู่ที่ 3-6 ครั้งต่อเซต แบบยากอยู่ที่ 1-6 ครั้งต่อเซต การพักระหว่างเซตนะครับ ปานกลางอยู่ที่ 2-5 นาที แบบยากก็ 2-5 นาทีครับ ความหนักเปอร์เซ็นต์ 1RM โดยแบบปานกลางและแบบยากอยู่ที่ 30-60% ความสัมพันธ์ของปริมาณการฝึก ความหนักในการฝึกต่ำถึงสูง โดยการฝึกเพื่อเพิ่มพลังกล้ามเนื้อจะไม่มีระดับ beginner นะครับ การออกแบบโปรแกรมการฝึกระบบพลังงาน ESD Training การออกแบบโปรแกรมการฝึกระบบพลังงานแบ่งออกเป็น 2 แบบตามการใช้พลังงาน คือการฝึกแบบไม่ใช้ออกซิเจน หรือเรียกว่าการฝึกแบบแอโรบิก และการฝึกแบบใช้ออกซิเจน หรือเรียกว่าการฝึกแบบแอโรบิก 2. การออกแบบโปรแกรมการฝึกระบบพลังงาน ESD Training ระบบและลำดับการใช้พลังงานของร่างกายนะครับ ระบบฟอสฟาเจนจะอยู่ที่ 8-10 วินาทีแรก โดยจะเป็นการเหมาะสำหรับการวิ่ง 100 เมตรสปรินต์ Anaerobic System จะเป็นการใช้พลังงานอยู่ที่ 1-2 นาที โดยเหมาะสำหรับการว่ายน้ำ 400 เมตร ระบบ Aerobic System โดยไม่มีระยะเวลากำหนดนะครับ เหมาะสำหรับการวิ่งมาราธอน ลำดับการใช้พลังงานของร่างกายมี 3 ระบบ คือระบบฟอสฟาเจน ระบบแอนแอโรบิกไกลโคไลซิส และระบบแอโรบิก NSCA 2015 ได้อธิบายความบ่อยและระยะเวลาที่แนะนำดังนี้ 1. ผู้ที่เริ่มต้นการฝึก Beginner ฝึก 2-3 วันต่อสัปดาห์ใช้ระยะเวลา 20-40 นาทีต่อครั้ง 2. ผู้ที่มีประสบการณ์การฝึกระดับปานกลาง ฝึก 4-5 วันต่อสัปดาห์ ใช้ระยะเวลาประมาณ 30-60 นาทีต่อครั้ง 3 ผู้มีประสบการณ์ในระดับสูง Advanced ฝึก 5 วันต่อสัปดาห์ขึ้นไป ระยะเวลาได้หลากหลาย ขึ้นอยู่กับเป้าหมายของบุคคลและลูกค้า NSCA ได้อธิบายความน้อยและระยะเวลาที่แนะนำดังนี้ 1 การฝึกระยะไกลและช้า Long Low Distance เป็นการฝึกวิ่งระยะไกลช้าๆ ฝึก 1-2 ครั้งต่อสัปดาห์ ประมาณ 30-120 นาที ความหนักในการฝึกประมาณ 70% VO2 max 2 การฝึกแบบ Pace Tempo เป็นการวิ่งแบบความเร็วคงที่ในช่วงเวลาที่กำหนด ฝึก 1-2 ครั้งต่อสัปดาห์ ใช้ระยะเวลาประมาณ 20-30 นาที ความหนักที่ Lactate Threshold หรือหนักกว่าตอนแข่งขันเล็กน้อย 3 การฝึกแบบหนักสลับเบา Interval Training ฝึก 1-2 ครั้งต่อสัปดาห์ ใช้ระยะเวลาประมาณ 3-5 นาที อัตราการฝึกและพักอยู่ที่ 1 ต่อ 1 ความหนักในการฝึกใกล้เคียงกับความสามารถในการใช้ออกซิเจนสูงสุด ต่อมาครับ การออกแบบโปรแกรมการฝึกความอ่อนตัว Flexibility Training การพัฒนาความอ่อนตัวต้องอาศัยการฝึกซ้อมหรือการปฏิบัติเป็นสม่ำเสมอด้วยการเพิ่มระยะการเคลื่อนไหวของข้อต่อกล้ามเนื้อ เอ็นกล้ามเนื้อ และเอ็นข้อต่อโดยอาศัยกิจกรรมทางการออกกำลังกาย และการบริหารร่างกายหลายรูปแบบ ซึ่งปัจจุบันการพัฒนาความอ่อนตัวด้วยการยืดเหยียดกล้ามเนื้อ Stretching เป็นการจัดวิธีที่มีประสิทธิภาพในการเพิ่มความสามารถในการออกกำลังกายของกล้ามเนื้อและข้อต่อได้อย่างมุมการเคลื่อนไหว โดยคุณเจริญ กระบวนรัตน์ได้กล่าวว่าแนวทางการปฏิบัติการจัดโปรแกรมการฝึกความอ่อนตัวควรให้ความสำคัญกับองค์ประกอบ 9 องค์ประกอบคือ 1. เป้าหมายของโปรแกรม 2. วิธีการที่ใช้ในการฝึก 3. จำนวนท่าที่ใช้บริหารกล้ามเนื้อ 4. ความบ่อยหรือความสม่ำเสมอในการยืดเหยียด 5. ความหนักในการยืดเหยียด 6. ระยะเวลาที่ใช้ในการยืดเหยียด 7. จำนวนครั้งที่ปฏิบัติ 8. ระยะเวลารวมที่ใช้ในการฝึก 9. การปรับเพิ่มความหนักในการฝึกปฏิบัติ แต่วิธีฝึกยืดเหยียดกล้ามเนื้อ Stretching จะมี 4 วิธีก็คือ 1. การยืดเหยียดแบบอยู่กับที่ Static Stretching 2. การยืดเหยียดแบบเคลื่อนไหว Dynamic Stretching 3. การยืดเหยียดแบบกระตุ้นระบบประสาทและกล้ามเนื้อ Proprioceptive Facilitation Stretching 4. การยืดเหยียดกล้ามเนื้อแบบมีการกระแทก Ballistic Stretching การนำแนวคิดฝึกฝนไปประยุกต์ใช้กับเป้าหมายผู้ออกกำลังกาย การออกแบบโปรแกรมการฝึกประกอบไปด้วย 4 ขั้นตอนได้แก่ 1. การวิเคราะห์ผลจากการประเมินร่างกายและเป้าหมาย 2. การฝึก การวางแผนการฝึก 3. หลักการฝึก 4. โปรแกรมการฝึก วิเคราะห์จากผลการประเมินและเป้าหมาย จากภาพพิจารณาข้อมูลการพฤติกรรมลูกค้าที่ระบุไว้ เช่น ความสามารถในการออกกำลังกายได้ต่อสัปดาห์ ประสบการณ์การออกกำลังกาย และการบาดเจ็บที่ผ่านมา สรุป ผู้ที่ออกกำลังกายประจำไม่มีประวัติการบาดเจ็บ มีรูปร่างอ้วนและไขมันเกินจากการพูดคุยปรึกษาแนวทางออกกำลังกาย สามารถออกกำลังกายได้ 3-5 ครั้งต่อสัปดาห์ ครั้งละ 60 นาที โดยข้อมูลจะอยู่ในรูปด้านขวานะครับ ขั้นที่ 2 การประยุกต์แผนการฝึกกับเป้าหมายลูกค้าได้เริ่ม 1. การนำแผนการฝึกรายปีมากำหนดให้ลูกค้าที่ต้องการ 12 สัปดาห์ 2. การแบ่งเดือนและประเภทแผนการฝึก โดยจากภาพ 4 สัปดาห์คือ 1 การฝึกรายเดือน และทั้งหมด 3 การฝึกแบบรายเดือน 3 ในแต่ละแผนการฝึกรายเดือนก็แบ่งเป็นการฝึกซ้อมรายสัปดาห์ต่อไปผู้ฝึกสอนส่วนบุคคลสามารถนำไปแนวทางในการออกแบบการฝึกที่ประยุกต์มานำเสนอได้อย่างละเอียด สรุปเป้าหมายลดน้ำหนัก 8 กิโลภายใน 12 สัปดาห์ สามารถนำแผนการฝึกมาประยุกต์ให้เหมาะกับลูกค้าได้นะครับ ขั้นตอนที่ 3 หลักการฝึก Principle of Training จากโจทย์และข้อมูลในขั้นตอนที่ 1 และ 2 ผู้ออกกำลังกายต้องการเห็นผลภายใน 12 สัปดาห์ และสะดวกออกกำลังกาย 4 ครั้งต่อสัปดาห์ แต่เมื่อพิจารณาจากคอร์สที่ผู้ออกกำลังกายจะซื้อคือ 16 ครั้ง จึงต้องเอาจำนวนมาพิจารณาในการฝึกเพื่อสอดคล้องกับเป้าหมาย หรือใกล้เคียงกับการเห็นผลที่สุด ภายใต้ความปลอดภัยผู้ออกกำลังกายเอง ปรากฏพบว่าฝึกได้เพียง 4 สัปดาห์ 1 เดือน ซึ่งน้อยกว่าระยะเวลาที่เห็นผลถึง 8 สัปดาห์ จึงต้องแจ้งและอธิบายแก่ผู้ออกกำลังกายว่าต้องซื้อคอร์ส 16 ครั้ง ขั้นตอนที่ 4 โปรแกรมการฝึกจากโจทย์ข้อมูลในขั้นตอนที่ 1 ถึง 3 โปรแกรมการฝึกจะเป็นรายละเอียดในรูปแบบแต่ละครั้งขึ้นอยู่กับเป้าหมาย โดยตัวอย่างจะเห็นได้ว่าเมื่อทำตามลำดับขั้นตอนจะทำให้ผู้ฝึกสอนส่วนบุคคลออกแบบโปรแกรมที่เหมาะสำหรับบุคคลนั้นได้อย่างเหมาะสมและปลอดภัย สรุปการออกแบบโปรแกรมการฝึก ผู้เขียนได้สร้างแนวทางการออกแบบโปรแกรมที่พัฒนาจากการฝึกในนักกีฬาประกอบด้วย 4 ขั้นตอนคือ 1. การวิเคราะห์ผลและประเมินเป้าหมาย 2. การวางแผนการฝึก 3. หลักการฝึก 4. โปรแกรมการฝึก ซึ่งสิ่งสำคัญต้องเข้าใจว่าผู้ออกกำลังกายอาจมีเป้าหมายที่นิยมเหมือนกับ เช่น ลดน้ำหนัก สร้างกล้ามเนื้อ แต่โปรแกรมที่ออกอาจจะเหมาะสมกับแต่ละบุคคล ณ ในช่วงเวลานั้นเท่านั้น ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ